คือใครที่เคยไปเมื่อครั้งก่อน
เดินแบบ
เคยประทับใจอยากจะไปนะฮะบัตรเนี่ยราคา สามร้อย บาท แต่ณตรงนี้แจก
อุ้ยตั้งยี่สิบแปด
ที่เอ่อ
ฟรีนะครับสำหรับชาวมันโดยเฉพาะนะ
กุมภา ตั้ง
เขาเรียก
ครับ
นาน
ว่าโรงแรมโรงแรมอะไร
ง่ายๆเลยใครที่อยากจะได้
คือ
นะครับ
บัตรนะครับ
ตอนเนี้ย
คันทรีฮิล Country Hill
พิมพ์คำว่า J เว้นวรรคตาม
ตอนแรกจะเอา
อ๋อคุณน้องอ๋อ
ด้วยชื่อของคุณแล้ว
นี้แล้วพอวันนั้นไปดู
เดิน
รีบ
กล่องมันไม่
แบบ
ส่งเข้ามาที่
สวยอ่ะ
อืม
สี่หกแปดเก้า
ดูมันสวย
เออ
ศูนย์เจ็ด
แต่ดูของ
เออเออ
ห้า
จริงมันไม่ค่อยสวยอันนี้ในชุดเนี้ยสวย
J เว้นวรรคตามด้วย
เดิน
เออพี่
ชื่อ
กว่า
แบบ
ก็ว่าน่ารัก
แล้วส่งเข้ามาที่สี่
แล้วพอมามา
เนี่ย น่ารัก
หกแปดเก้าศูนย์
เอ่อมาว่าย
แต่ว่าถ้า
เจ็ดห้า
น้ำก็ได้
ถ้าทำได้ก็จะเอามา
นะครับรีบส่งเข้ามาด่วนๆ
อ๋ออ๋อ
แล้วคราวนี้มันได้มาสองเดือนแล้วมันก็เลยประมาณ
เลยละกันนะครับสำหรับบัตรงานใจที่ปังนะครับคุณจะ
เอาอันนี้ดีกว่านี่น่ารัก
อืมก็เลยว่าเอาอันนี้
ไปเจอที่นู่นเลยนะฮะแล้วก็ร่วมกิจกรรมกัน
อันนี้มันเหมือนกล่องแบบ
มันกล่องน่ารัก
ทั้งวันนะ
ทั่วไปอ่ะ
แล้วมันเบา
ฮะกิจกรรมตอน
เออ
อะจริงๆเมื่อเมื่อวาน
คืนนี้ก็จะมี
เอาติ๊กเกอร์
เห็นรูป
ตื้อ
โดเรมอน
แล้วแบบ
ตืดนะฮะจาก
ไปติดกล่องที่บ้าน
มาร์คเดิน
เหล่า
เราก็ได้
ขอบคุณครับ
ศิลปินที่
เออ
นี่ดีกว่าครบเซตนี้ก็ได้
เป็นดีเจดีเจเปิด
ไม่ได้
เพราะว่าจะเอา
เปิด
พี่เวีย
ชุดสวย
แผ่นนะครับ
มาดูดิ
สนุกสนานกันถึง
พี่เวียมาดูดิมามีบัตรเหลือหกโมงครึ่ง
โอ้ตีสี่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังมีวงจาก
ตอนนี้มัน
แล้วก็ร้อง
เชียงใหม่
แปด
เพลงด้วย
เป็น
สิบเอ็ดอะก็เป็นสองร้อย
มีทั้งวงสกานะครับ แล้วก็วง
แปดสี่สามสิบ
อะไรนะครับ
ดังๆในเชียงใหม่
สองเอ้ยแปดสามสิบ
เพียบเลย
ได้ได้
สี่สอง
นะครับ
ได้
ร้อยสี่สิบ
กิจกรรมสนุกมากนะครับก็เป็นเมือง
งั้นเดี๋ยวมา
ตีว่าห้าสิบเนาะ
วัฒนธรรมด้วยนะครับ
อืม
ห้าสิบ
ดังนั้น
เดี๋ยว
ก็
ก็ใครที่
สองร้อย
แป๊บนึง
อยากจะไป
เก้าสิบ
นะครับพี่ขวัญนะ
รีบด่วนเลยนะฮะ ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามา
จัดการ
J เว้นวรรคตามด้วยชื่อส่งเข้ามา
สวัสดีค่ะ
สี่หกแปด เก้าศูนย์เจ็ดห้า